สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษครับ วันนี้วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับ ผมเป็นอาจารย์สอนโซเชียลมีเดียเพื่อการประชาสัมพันธ์และเป็น YouTube Creator ครับ อยากจะขอบันทึกเกี่ยวกับ Instagram ของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์นะครับ ซึ่งท่านได้โพสต์เรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของการแผ่เมตตาให้กับตัวเองครับ เป็นมุมมองหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ผมได้ได้แง่คิดขึ้นมาว่า เออ จริงๆแล้วการที่ฝรั่งมีคำว่า self esteem นะครับ หรือการชื่นชมตัวเอง การให้โอกาสกับตัวเอง การมองแง่ดีของตัวเอง จริงๆแล้วไม่อยู่ในพุทธศาสนาของเราก็คือการแผ่เมตตาครับ เดี๋ยวเราไปดู Instagram ของท่านและมุมมองของท่านในการที่จะ self esteem หรือว่าแผ่เมตตาให้กับตัวเองครับ Instagram ของทูลกระหม่อมหญิงนะครับ แอทนิชา X ผู้ติดตาม เก้าหมื่นเจ็ดพัน คนครับ ก็ขออ่าใช้ล่าสุดเลยแล้วกันนะครับ ล่าสุดถ้าพูดถึงก็คือท่านโพสต์รูปดอกไม้เมื่อ สิบหก ชั่วโมงที่แล้วครับ สิบหก ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ท่านบอกว่าวันนี้เราสดชื่น วันนี้เราจะสดชื่น ชื่นบานกันดีไหมด้วยดอกบานชื่นในบ้านของดิฉันเอง ได้ชื่นชมดอกไม้สวยๆ จิตใจก็สดชื่นอารมณ์ดีไม่โมโหโทโส ให้หน้าเหี่ยวเป็นอัลไซเมอร์ สดชื่นอารมณ์ดีทำให้สมองปูดปลาดมีพลังทำงาน ดูฉันสิ เมื่อวานไปทำงานอัดเพลงตั้ง เจ็ดถึงแปด เพลง ทั้งๆที่ตอนยังแพ้อากาศอยู่ แพ้อากาศอย่างเดียวนะคะ แต่ไม่ได้แพ้กุ้งหรือไม่ได้แพ้อะไรอ่านี่คือดอกบานชื่นนะครับ ท่านตอบคนนี้นะ ท่านตอบเวซ่าช็อปนี่ฮะ นี่ฮะ ดอกบานชื่น สวยเชียว สีม่วง อ๋อ นี่ที่ท่านบอกว่าท่านไปอัดเพลงฮะ เจ็ดแปด เพลง อยากฟังเพลงทูลกระหม่อมหญิงที่ร้องหน่อยครับ <laughs> นะฮะ อันเนี้ย อันนี้น่าสนใจครับ มารูปโพสต์นี้นะฮะ เมื่อสองวันที่แล้ว ก็คือที่ผมว่าเรื่องของการแผ่เมตตาให้กับตัวเอง หรือว่า self esteem ที่ท่านได้เขียนถึงแล้วผมได้แง่คิดวันนี้เลยฮะ เมื่อวันอังคารนะครับ สวัสดีวันอังคารค่ะ สวัสดีวันอังคารค่ะ ดิฉันเกิดวันพฤหัส ไม่ ไม่ใช่วันอังคาร พระพุทธรูปของดิฉันจึงเป็นพระพุทธรูปปางสมาธิ นี่ฮะ นี่ฮะ ภาพนี้เลย พระพุทธรูปองค์นี้เป็นพระที่ดิฉันสร้าง เพื่อทำบุญเมื่อหลายปีก่อน ก่อนเอามาแชร์ให้ดูดิฉันได้สวดมนต์ทำสมาธิแผ่กุศลให้กับตัวเอง ในวันเกิดของดิฉันซึ่งใกล้จะมาถึงในเดือนหน้า ดิฉันขอนำบุญมาฝากพวกเรา ขอให้ทุกคน มีความสุขคิดอะไรสมปรารถนามีแต่สิ่งที่มีเข้ามาในชีวิตทำมาค้าขึ้น ทำมาค้าขึ้นเอาบุญมาฝากแผ่กุศลให้กับทุกคน ที่กำลังอำนวยพรให้แก่ดิฉัน อนุโมทนาสาธุค่ะ นี่ฮะ อีกภาพหนึ่งครับ อีกภาพหนึ่งเป็นภาพ สามวันที่แล้วนะครับ ท่าน เขียนว่า เป็นภาพ เรามาสวดมนต์ ทำสมาธิกันดีกว่าเพราะ วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองห้าหกสอง เป็นวันประสูติ พระโพธิสัตว์เจ้าแม่กวนอิมเมื่อเช้าได้ทำการไหว้ท่าน ด้วยผลไม้ห้าชนิด ผลไม้ห้าชนิด ท่านตอบ <laughs> ท่านตอบ คนที่มาขอ ขอ ขอกุศลเนี่ยฮะ นี่ฮะ อ่า นี่ฮะ เจ้า เจ้าแม่กวนอิม ผู้ผลไม้ห้าชนิด ครับ ก็เป็นการเพิ่มพลังใจให้กับตัวเองนะฮะ ที่ท่านโพสต์ นี่ครับ การนั่งสมาธิชอบมากอันนี้ครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามชมช่อง YouTube ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ ผมได้ทำ playlist ของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ไว้ ซึ่งจะใส่ไว้ใน คลิปนี้ด้วยนะครับ เป็น card ที่ YouTube ให้อนุญาตให้ใส่นะครับ ท่านสามารถไปชม Instagram ของทูลกระหม่อมหญิงได้ นะครับ แล้วก็ ฝากเพื่อนๆนะครับ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง ชีพธรรมคำวิเศษนะครับ ฝากติดตาม Subscriber และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ ทราบคลิปใหม่ๆกันครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่มาติดตามชมแล้วก็ ลองนำ แง่คิดของที่ทูลกระหม่อมหญิงได้แนะนำนะครับ การแผ่เมตตาให้กับตัวเอง ใช่ผมก็ลืมไปเรื่องนี้ไปนานเหมือนกัน ทั้งที่ผมเป็นคนสนใจเรื่อง self esteem นะครับ การให้โอกาสกับชีวิตนะครับ การเคารพตัวเอง และการชื่นชมในตัวเองครับ เพิ่งได้แง่คิดวันนี้เลยครับว่าในพุทธศาสนา มีเรื่อง self esteem มานานแล้วก็คือการแผ่เมตตาที่ทูลกระหม่อมหญิงได้ โพสต์อธิบายใน Instagram เพื่อเป็นแง่คิดให้กับสังคม แล้วก็ทุกคนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ